ถ้าอยากเสวยสุขกันนักเนี่ยก็ไปที่อื่นไม่ใช่ที่บ้านฉัน
บ้านนี้ก็บ้านผมเหมือนกัน
กล้าพูดเหรอ บ้านนี้พ่อซื้อไว้ให้เป็นเรือนหอ ถ้าเราหย่ากันเมื่อไหร่คุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นแหละ
พาร์ท คุณคิดว่าผมจะหย่า โดยไม่ได้อะไรเลยหรือไง
ใช่ เธอคงฟ้องหย่ารัฐกับฉันไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะพัด
ดูดูไปเนี่ย ทั้งสองคนนี่เหมาะกันดีเนาะ ทั้งหน้าทน หน้าด้านพอกันนะ จนฉันเริ่มสงสัยแล้วแหละว่า ทั้งหยาบทั้งหนาขนาดเนี้ย นี่มันคนหรือว่าส้นเท้ากันแน่
แก
ก็เข้ามาสิ
ปล่อยเขาพลาดมาเถอะดาว เพราะว่าตอนนี้ พัดเขาจนมุมจนไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ คุณทำให้ฉันจนตรอก ฉันก็จะเอาคืนแบบที่คุณกับดาวทำกับฉันไว้บ้าง ฉันจะเปิดหลักฐานทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ว่าที่ผ่านมาฉันโดนอะไรบ้าง
พัด คุณคิดว่าคุณยังเหลือหลักฐานอะไรอีกเหรอ หลักฐาน ที่อยู่ในนี้หรือเปล่านะ
มือถือพูดเหรอ
ใช่ ถ้าหลักฐานที่คุณว่าอยู่ในนี้ผมเอาไปเผาทิ้ง มันก็จบแล้ว
รัด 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 หยุดเดี๋ยวนี้นะรัด รัด บอกให้หยุดไงหยุดรัด ไป ไป รัด รัด ไป ไป รัด อย่านะ
แค่นี้ ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
คุณคิดว่า มีหลักฐานอยู่แค่ในมือถืองั้นเหรอ ถึงคุณเผามันไปแล้วเนี่ย ฉันก็มีเก็บไว้ที่อื่นอีก
ใช่ ถ้าคุณไม่บอกเนี่ย ผมลืมไปแล้วนะเนี่ยพัด ภูเมธ คุณเก็บมันเอาไว้ในนี้ด้วยใช่ไหม <laughs> ผมดูหมดแล้ว
คุณเอาฮาร์ดดิสก์มาจากไหนอะ รัฐ
ภูเมธเขาไปเอามาจากห้องเด็กผู้อะ
โอ้ ทำไมไม่มีอะไรในนี้เลย
เป็นไปได้ไง
แล้ว backup ที่อื่น
ถูกลบไปหมดแล้ว
เฮีย เกิดเรื่องอีกแล้ว
คิดไม่ถึงนะสิพัด ว่าทุกอย่างมันจะเข้าทางผมขนาดเนี้ย
ทำไมคุณต้องช่วยคนเร็วๆแบบนั้นด้วย พระภูเมธ
ภูเมธเขาเป็นคนของผม เขาก็ต้องทำงานให้ผมสิ ไหนๆ เผามือถือไปแล้วก็ เผาที่เหลือไปด้วยแล้วกันเนาะ
ไป ไม่ อย่า ไป ไป อย่า อย่า ไป
นี่ฉันจะขอแค่เพื่อนที่กลายเป็นฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.